สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบกับผมนะครับเด้อลุงยอด อันนี้หมาลุงยอดนะครับเด้อพ่อแม่ลุงยอด <laughs> บ้านสวนลุงยอดครับผมวันนี้ขอเสนอที่ภาพพ่อแม่พี่น้องครับไปหาปลาโดยการไปว่านแหนะครับเด้อ ไปวันนี้เฮามาเร็วดำ มาเร็วเล่าเล่าเร็ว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  มาเร็วเร็ว นี่ครับ พูนครับพูนละ หาน้องพูนละครับ มาเร็วๆ น้องก็ออกกองนี่แหละครับนี่ ผมเพิ่งเฮ็ดเด้อครับเด้อนี่ ทำได้แล้ว น่าจะเฮ็ดอยู่มื้อนี้ก็ได้ น่าจะแล้วอยู่ดอก สิแล้วอยู่ มาเร็วเร็วเร็ว ปุ่น ที่ดินถมไปได้แค่นี้ครับนิดหน่อย มาเลยนะ นี่ครับเฮาก็ ข้ามแม่น้ำสะโตง <laughs> เพื่อที่จะมาฟังนี้ครับ มา อรหันต์ชาวนาครับ นี่ก็มีแต่สวนยางนะครับสวนยาง นี่ก็เป็น นู่นครับ ต้นมะกอกไง เราก็ลงไปนี่ ครับพ่อพี่น้อง จักสิได้จักโตเด้อมื้อนี้ คือมื้อนั้นอีกละ พุดหยังน่ะ บ่ ว่าจะไปหาปลาเด้อ <laughs> จักแล้วคือมื้อนั้นได้ 3-4 ตัวนี่ละ เออเอาไว้กินนี่ละ ได้จัก 2-3 ตัวครับเพราะ พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าเพิ่นเฮ็ดสวนพริกอยู่ครับ นี่ ครับ ฮอดบ่อปลาแล้วครับ อันนี้เลยครับ อันนี้คือหมากครับ ต้นหมากครับเพิ่นเอามาปลูกไว้ คือเอาอยู่นี่นะครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งกันนะครับเดี๋ยว ว่า หมากมัน หลายส่ำใดนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เห็นบ่ครับนี่ เบี้ยหมากครับ เบี้ยมันครับ เกิดเป็นเส้นแหลมอยู่ครับ นี่ครับ มีสี่ต้นครับ ต้นหมากห้าต้นครับ แต่ว่าเวลามันหล่นลงมาเนี่ย นี่ครับ เบี้ยมัน เบี้ยมันเกิดเยอะมากนะฮะ เบี้ยมันพุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง จีมอยู่ โอ้ หลาย อันนี้จะเป็นโคกนะครับ ครับผม นี่ใบเฟิร์น อันนี้บอนหวานนะครับนี่ แกงกินแซ่บแซ่บพี่น้อง บอนหวาน ใบเฟิร์น ตึกหลายขนาดเนาะ บอนหวาน พุ้นนะ นี่ก็ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ อ่ะ พี่น้อง บ่หลายยายห่าง เดี๋ยวมันสิบ่ทันการ ค่ำก่อนเนาะ โอ้ ต้อนรับแท้ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย แต่สิสวดอยู่ จักสิได้ส่ำใดแล้วเนาะ ก็ต้องว่ากันไป มื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวลุงยอดก็สิหว่านมื้อนี้คือเก่าครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ คือเก่านะ แต่ว่าต้องตั้งกล้องดีๆ ก่อน มื้อนั้นตั้งบ่ได้เลย จักโตเลย ครับผม นะ ตั้งตรงนี้แหละดีที่สุดละ นี่พี่น้องเอ้ย รับรองบ่มีลมบัดนี้ โอ้ เบิ่งให้นี่พี่น้อง เบิ่งให้นี่พี่น้อง ปลูกให้เก่าดู เป็นจั่งใด จะได้บ่ จะได้บ่ ได้บ่ เอา เมื่อกี้หลุดไปอีกแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย หลุดอีกตามเคย วันนี้ลุ้นอีกครับ ลุ้นอีก ลุ้นอีก อ่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย เมื่อยแอ่แล่นี่ ปลากะนี่ครับ ปลานิลปลาตะเพียน คาบเดียวได้พี่น้องนี่ เอามากินแค่คาบเดียวครับ พุ่น อีเกิ้งขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย พอละ หว่านอยู่ 3-4 ดอก หว่านแหก็ได้ ได้พออยู่พอกิน 4-5 ตัวนะครับ พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ว้าย ก่อนสิเข้าบ้านเด้อพี่น้อง เฮาก็ทำการ หมากกะทันนี่หวานนะครับเด้อ กะทันนี่หวาน ผมลองไปซิมเบิ่งละ ทันหวาน อันนี้หมากถั่วครับ ถั่วหลายนะครับ กินแล้วเลยครับ บ่ต้องล้าง ปลอดสารพิษ ผักต่างๆ ครับ ตัวเดียวเอาบ่อยู่ บอกแล้ว มันต้องมีเบิ้ล ปลานิล
ได้แค่นี้เนาะ
มื้อนี้ก็ขอพักแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ